อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน โบราณเพิ่นว่าตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้งานน้อยจ้า มันแม่นความเพิ่นว่าอยู่บ่ล่ะคะ แม่ก็อยากมีโมเมนต์ตื่นสวยๆ คือกันเนาะค่ะทุกคน ภารกิจของเฮามื้อนี้ก็เริ่มต้นด้วยการเข้าห้องน้ำ ทำภารกิจส่วนตัวค่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้กะต่าผ้ากับน้องหมาหนึ่งตัวค่ะ ไปซักผ้ากันก่อนค่ะทุกคน ตี 5 ครึ่งทางบ้านเฮาก็แจ้งแล้วเนาะค่ะทุกคน บรรยากาศบ้านเฮาตี 5 ครึ่งนี่ก็แจ้งแล้วค่ะ มื้อนี้ก่อนไปเฮ็ดงานก็ต้องซักผ้าก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าทำโอทีค่ะ ช่วงนี้จันทร์ถึงเสาร์ทำโอทีถึงทุ่มถึง 2 ทุ่มเลยล่ะค่ะทุกคน กว่าเฮาจะมาฮอดบ้านเนาะค่ะ ก็บ่อยากเฮ็ดอิหยังแล้วค่ะ นี่ล่ะค่ะชีวิตของคุณแม่ค่ะทุกคน เมื่อยหลายค่ะ เหนื่อยได้แต่ห้ามท้อถอยนะคะ เพื่อลูกค่ะ เพื่อลูก เพื่อครอบครัว และก็ภาระหนี้สินนะคะทุกคน ไม่มีงานก็ไม่มีเงินค่ะ หลังจากที่เฮาซักผ้าแล้ว เฮาก็มานึ่งข้าวล้างถ้วยเนาะค่ะทุกคน นึ่งข้าวไปเฮ็ดงานค่ะ ห่อข้าวไปนำค่ะ ค้างหม้อข้าวแล้วเฮาก็มาตากผ้าค่ะทุกคน ตากไว้ในฮ่มเด้อค่ะ ช่วงนี้ เว้าเรื่องซักผ้าตากผ้าเนาะค่ะทุกคน อาทิตย์หนึ่งซักผ้าอยู่สามสี่เทื่อพุ้นล่ะค่ะทุกคน ว่าซั่นมันก็สิหลายเนาะค่ะ แต่ว่าชุดเฮ็ดงานนี่ก็อาทิตย์ละเทื่อค่ะ ซักค่ะ
บ่ได้เอาปั่นเด้อค่ะ
เหตุผลที่ไม่ปั่นก็คือผ้าซีดค่ะ น้ำอยู่บ้านเฮามันน้ำบ่ค่อยดีเนาะค่ะ บ่ค่อยดีแบบใดก็คือน้ำมันเค็มๆ น่ะเนาะค่ะทุกคน หลังจากนั้นคุณแม่ก็มารีดผ้าให้ลูกค่ะ รีดผ้า รีดชุดนักเรียน บ่ได้รีดไว้ตั้งแต่ยามกลางคืนเนาะค่ะ เพราะว่ามาดึกค่ะทุกคน มารีดเอาตอนเช้านี่ล่ะจ้า ตื่นเช้าขึ้นก็จักสิว่าเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะทุกคน ผู้ใดเป็นคือแม่แหน่ ตื่นตั้งแต่ตี 5 ครึ่ง ย่าง เรื่องย่างนี่คิดว่าเป็น 100 กิโลอยู่หรอกค่ะ ย่างหลบไปหลบมานี่เนาะ ก็รีดให้มันเรียบๆ เนาะค่ะทุกคน เรียบนี่หมายถึงบ่ยับเด้อค่ะ บ่ได้เรียบแฮงปานนั้นเนาะค่ะ
แม่นแท้ คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่นเนาะค่ะ จะพูดอะไรกับเขาต้องระวังนิดนึง ระวังหยังวะติ ระวังว่าเขาจะมีแต่ว่าจ่มให้ว่าให้นั่นนะคะทุกคน ลูกบ้านเจ้าเป็นคือลูกบ้านข้อยบ่ รีดผ้าแล้วเฮาก็มาส่ายข้าวเนาะค่ะ ส่ายข้าวใส่กล่องไว้ไปเฮ็ดงานกล่องหนึ่ง เอาไว้กินอยู่บ้านกล่องหนึ่งค่ะ บ้านนี้กินข้าวเหนียวยามเช้ากับยามเที่ยงค่ะ ยามมื้อแลงก็หุงเอาค่ะทุกคน เพราะว่ายามมื้อแลงบางมื้อก็ได้เป็นอาหารแกะมาเนาะค่ะ แกะกินเลย บ่ได้มาเฮ็ดยามมื้อแลงค่ะ แล้วแต่ช่วงเวลาเนาะค่ะทุกคน หลังจากที่เราส่ายข้าวเสร็จ เราก็ไปให้อาหารน้องไก่กันค่ะทุกคน ตื่นขึ้นก็ได้ยินเสียงเป็นบ่นๆ อยู่ค่ะ น้องเคยได้กินแต่เช้า น้องก็อยากกินแต่เช้าเหมือนทุกๆ วันเนาะค่ะทุกคน ไคแน่แต่มื้อนี้เป็นอากาศกำลังดีเนาะค่ะ ถ้ามื้อใดฝนตกนี่บ่อยากเข้าเล้าไก่เลยค่ะทุกคน มันจืด ต่อจากนั้นเราก็มาเข้าห้องน้ำแปลงร่าง แปลงร่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมไปทำงานกันค่ะทุกคน ได้ห่อข้าวมา เฮาก็เอามาทำการไว้ใต้เบาะ พร้อมไปทำงานแล้วค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวกัน ถึงเราจะลำบาก แต่เพื่อคนที่เรารัก เราทนได้เสมอค่ะ